ซองเลยค่ะ ทีนี้ก็คนๆๆนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็รอมันเดือดนะคะ เดือดแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ทุกคนก็ใส่หมดไปเลยนะคะ ที่เรามีนะ จัดระเบียบน้องเขานิดนึงนะคะ แล้วก็ปิดฝาพักทิ้งไว้ค่ะชะเวงผ่านไปไม่กี่นาทีไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ คนๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมกะทิที่เหลือไปติ๊กใส่ที่เหลือเนี่ยหมดกระป๋องไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่มันที่เราได้หั่นเตรียมเอาไว้ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ เปิดมาอีกทีนึงค่ะ ก็ใส่ถั่วลงไปนะคะอันนี้เขาเรียกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใช่ไหมแล้วก็มาปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แต่ว่าก้อนมันใหญ่ติ๊กหั่นไม่ออกก็เลยเอาใส่น้ำตาลทรายแทนแล้วกัน แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมแงมหวานไม่พอนะคะ ใส่น้ำตาลเพิ่มตามคอนเซปต์เป็นเด็กติดหวานด้วยนะคะ แล้วก็ชิมอีกรอบนึงค่ะ ได้และเช็คไก่ว่าโอเค สุกเรียบร้อยแล้วตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า
อาจจะดูเละไปหน่อยแต่อร่อยนะ